สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะสู่ช่องของ Coach Bow Trader ค่ะ วันนี้นะคะเรามาเจอกันอีกแล้วนะคะทุกคน ซึ่งในคลิปนี้นะคะโบอาจจะอัดช้าแล้วก็ลงช้าไปนิดนึงนะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ เพราะว่าในช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะโบได้มีโอกาสนะคะบินไปยะลามานั่นเองนะคะทุกคน แล้วก็ต้องบอกเลยนะคะว่าพี่ๆชาวใต้นะคะน่ารักกันมากเลยนะคะ ก็คือจิตใจดีอัธยาศัยดีกันมากเลยนะคะเอาจริงๆเนี่ยโบแอบกลัวนะตอนแรกที่แบบเราไม่เคยไปใช่ไหมแล้วก็ค่อนข้างที่จะมีข่าวแบบนู่นนี่นั่นมาอะไรอย่างนี้นะคะ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเวลาที่เราไปสัมผัสจริงๆอะค่ะทุกคนมันเปลี่ยนมุมมองโบไปเลยเอาจริงๆอะจังหวัดที่โบอยู่อะค่ะในช่วงประมาณสัก 3-4 ทุ่มแบบนี้เนี่ยก็คือแบบเงียบกริบแล้วนะทุกคนแล้วโบก็คิดว่าที่นั่นก็น่าจะเป็นอย่างนี้เหมือนกันนะอะไรเงี้ยแต่ที่ไหนได้ค่ะทุกคน 3-4 ทุ่มของที่ยะลานี่คือร้านค้ายังเปิดกันเต็มหมดเลยแล้วก็ไม่ได้น่ากลัวเลยค่ะทุกคนค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขอบคุณพี่ๆชาวแบบภาคใต้มากเลยนะคะที่แบบน่ารักนะคะแล้วก็อัธยาศัยดีมากๆเลยนะคะซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวโบจะพาพี่ๆทุกท่านนะคะมาดูกันว่าตัวเองเนี่ยเป็นนักเทรดสายไหนกันค่ะซึ่งอันนี้นะคะเป็นคลิปที่อาจจะแบบฉีกแนวแหวกแนวไปนิดนึงนะคะแต่ก็เป็นแบบอีกหนึ่งคอนเทนต์นะคะที่เราจะมาลองวัดตัวเองดูว่าเฮ้ยแล้วจริงๆแล้วเนี่ยฉันเป็นคนแบบไหนฉันเหมาะกับการเทรดแบบไหนเหมาะกับการเทรดสั้นเทรดยาวเทรดแบบไหนดีนะคะวันนี้เนี่ยเราจะได้มาดูตัวตนของเราเองนั่นเองค่ะก่อนที่เราจะไปดูกันนะคะพี่ๆคอมเมนต์กันมาได้นะว่าปกติเนี่ยตัวเองเป็นเขาเรียกว่าปกติเนี่ยตัวเองนะคะมีการเทรดแบบไหนเก็บสั้นเก็บยาวเก็บกี่จุดนะคะเก็บกำไรระยะทางเท่าไหร่นะคะก็สามารถที่จะมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะทุกคนค่ะประเภทในการที่เราเป็นนักเทรดนะคะจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด4ประเภทด้วยกันนะคะทุกคนซึ่งจะมีเป็นทั้งการเทรดสั้นแล้วก็การเทรดยาวนั่นเองค่ะซึ่งส่วนตัวโบนะคะโบเป็นสาย day trade นะคะทุกคนก็คือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยโบก็จะปิดเก็บกำไรในวันนะคะจะไม่ค่อยถือข้ามวันข้ามคืนสักเท่าไหร่นะคะเพราะว่าเราแค่รู้สึกว่าฉันอยากจะสร้าง cash flow พอการที่มันเป็น cash flow แล้วเนี่ยมันก็คือการเก็บเงินรายวันถูกไหมคะเราจะรู้สึกดีมากๆเลยเวลาที่เราเนี่ยได้ถอนกำไรทุกวันหลังจากเทรดเสร็จหลังจากจบวันเนี่ยเราก็ถอนเลยถอนเลยถอนเลยมันจะรู้สึกถึงแบบว่าเฮ้ยฉันทำได้แล้วจริงๆนะอะไรเงี้ยฉันอยู่กับมันได้แล้วจริงๆประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราลองไปดูกันเลยค่ะว่า4ประเภทนี้นะคะพี่ๆเป็นสายไหนกันเดี๋ยวลองไปดูกันเลยค่ะโอเคค่ะทุกคนเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะคะสำหรับการเทรด Forex นะคะซึ่งมีทั้งหมด4รูปแบบด้วยกันนะคะสำหรับรูปแบบแรกเนี่ยเป็นรูปแบบที่เราจะเห็นตามแบบพี่ๆชาว TikTok นะคะเขาทำกันนั่นก็คือการเก็บแบบ scalping นั่นเองค่ะซึ่ง scalping นะคะจะเป็นวิธีการของการเก็บกำไรด้วยระยะทางที่สั้น ซึ่งระยะทางสั้นๆเนี่ยจะอยู่ที่ 50 จุดนะคะถึง 200 จุดเท่านั้นนะคะทุกคน 50 จุดถึง 200 จุดเท่านั้น อันนี้คือการเทรดสั้นมากนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถามว่าเฮ้ยแล้วมันจะได้กำไรเยอะยังไงนะคะ เราจะเน้นในการออก lot size ใหญ่นั่นเองค่ะ ซึ่งวิธีการเก็บกำไรของตลาด Forex เนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะคะหนึ่งเลยก็คืออิงจากระยะทางก่อนนะคะว่าเราเนี่ยใช้ระยะทางส่วนต่างราคาเท่าไหร่นะคะสองเลยก็คือเป็นในเรื่องของ lot size นั่นเองว่าเราเนี่ยออก lot size หรือตัวคูณเท่าไหร่นะคะทุกคน ฉะนั้นแล้วเนี่ยส่วนมากนะคะคนที่จะเทรดแบบ scalping เนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นนักเทรดมือใหม่ค่ะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ คือเขาเรียกว่ามันไม่ได้เสมอไปว่าจะต้องแบบเป็นนักเทรดมือใหม่จ๋า100%นะคะ แต่ว่าก็จะมีบางคนที่เขาเนี่ยชอบการเก็บกำไรแบบระยะสั้น คือแบบ กูรู้จุดแล้วอะยังไงมันกลับแน่ มันมาแน่ ขอล็อตใหญ่นิดเดียวปุ๊บ ก็คือว่าเปิดออเดอร์ปุ๊บฟ้าเลย ประมาณนั้นนะคะทุกคนสำหรับคนที่แบบว่ามืออาชีพจริงๆ ก็คือว่า ใส่ปุ๊บฟ้าเลยแล้วเก็บเลยประมาณนั้นนะคะ ถ้าเป็นสำหรับมือใหม่แล้วเนี่ย คือคนที่ไม่รู้ว่ากราฟมันจะวิ่งไปถึงจุดไหนนะคะ เพราะฉะนั้นอาศัยว่าเอ้ยกูเข้าแป๊บออกอะไรเขาเรียกว่าไงกูเข้าแป๊บเดียวออกแป๊บเดียวยังไง กูก็เก็บกำไรได้อยู่แล้ว แต่บางคนเนี่ยจะเสียจังหวะนี้แหละค่ะ จะเสียจังหวะที่ว่าเฮ้ยทำไมมันไม่กลับวะ บางครั้งเนี่ยมันไม่ได้เป็นไปตามอย่างที่เราคิดถูกไหมคะ และยิ่งที่สำคัญเลยเนี่ยเวลาที่เราออก lot size ใหญ่แล้วเนี่ย ถ้าวันนี้ไม่มีการ money management หรือการบริหารพอร์ตเนี่ยแป๊บเดียวก็คือหายนะคะทุกคน ฉะนั้นแล้วอันนี้เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่ มีแผนการเทรดแล้ว และรู้ว่ากราฟเนี่ยมันจะวิ่งไปถึงจุดไหนได้นะคะทุกคน แต่ถ้าวันนี้เราไม่รู้ว่ากราฟจะวิ่งไปถึงจุดไหน และเราใช้การเทรดรูปแบบของ scalping เนี่ยบอกเลยว่าโคตรเสี่ยงค่ะ ทีนี้นะคะสำหรับคนที่เทรด scalping ได้เนี่ยจะต้องมีเวลานะคะ แล้วก็อาศัยในการเฝ้ากราฟนั่นเอง แต่ไม่ใช่ว่าเฝ้าทั้งวันนะคะทุกคน คือเวลาที่เราเทรดไปแล้วเนี่ยเราจะรู้ว่าจุดไหนที่ควรเล่นและจุดไหนที่ไม่ควรเล่น ก็ถ้าเฝ้าจริงๆนะคะ ก็คือจะเฝ้าแค่ในช่วงเวลาประมาณ 5 นาทีถึง 20 นาทีเท่านั้นนะคะ ประมาณนี้นะ ต่อมาเลยค่ะสำหรับสาย Day Trade นั่นเอง ซึ่งตัวโบนะคะก็คือสาย Day Trade เช่นเดียวกันนะคะสำหรับโบนะคะโบจะเทรดภายใน 1 วันนะคะก็คือเราจะมีการเปิดและปิดออเดอร์นะคะภายในวันเท่านั้นจะไม่มีการเทรดข้ามวันเด็ดขาด เพราะฉะนั้นนะคะโบก็จะไม่ค่อยสนใจในส่วนของค่า swap เท่าไหร่นะคะโบก็คือโบสายแบบเทรดในวันอยู่แล้วนะคะ ถ้าไม่ถือออเดอร์ข้ามวันเนี่ยก็คือไม่โดนค่า swap อยู่แล้วนะคะ และระยะทางการเก็บกำไรนะคะก็คือระยะทางตามแผนเทรดปกติเลยอยู่ที่ 300ถึง500 จุดนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็คือการเทรดปกตินะคะแบบนักเทรดทั่วไปที่คนส่วนใหญ่นิยมทำกันนั่นเองค่ะ และสำหรับ lot size นะคะเราจะออก lot size แบบปกตินะคะเพราะว่าเราจะไม่ได้เน้นที่ lot size เยอะนะคะแต่เน้น lot size ที่ปลอดภัยแล้วก็อาศัยการเก็บระยะทางในการทำกำไรนั่นเองค่ะ ต่อมาเลยนะคะในส่วนของฝั่งการถือยาวบ้างแล้วนะทุกคน ซึ่งสายเทรด Forex เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะแบ่งเป็น 2 ประเภทประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าประเภทที่ 3 ประเภทที่ 4 เนี่ยเดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะคะทุกคนค่ะ สำหรับประเภทที่3นะคะก็คือการเล่นแบบ swing trade นั่นเอง ใครเป็นสาย swing trade นะคะยกมือขึ้นมาหน่อยนะคะ สาย swing trade นะคะจะนิยมนะคะวิเคราะห์กราฟตามเทรดนะคะทุกคน จะนิยม run trend นะคะทุกคนค่ะถือออเดอร์เป็นวันถึงสัปดาห์นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะไม่มีการเข้าออเดอร์บ่อย ก็คือเข้าครั้งเดียวแล้วก็ถือยาวไปเลย จนกว่าจะถึง TP นะคะ ข้อดีก็คือไม่ต้องเฝ้ากราฟนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยเขาจะมีความเชื่อมั่นในโครงสร้างของกราฟนั่นเองค่ะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่เราจะถือแบบ swing trade ได้นะคะ จะต้องรู้ในเรื่องของโครงสร้างกราฟ และการออก lot size เนี่ยจะต้องเป็น lot size ที่ safe มากๆเลยนะคะ เพราะว่าตามจริตของตลาด Forex หรือตลาดทองคำแล้วเนี่ย การวิ่งนะคะมันค่อนข้างที่จะสวิงหวือหวาอยู่แล้ว ฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าวันนี้นะคะเราคิดว่าโอเคฉันจะถือยาวจะรอจนกว่ามันจะกลับมาฟ้านะคะ ก็ระวังด้วยนะคะทุกคน เพราะว่าไม่มีอะไรแน่นอนในตลาดอยู่แล้วนะคะ การที่เราอยู่ในตลาดนานเนี่ยแล้วเราไม่รู้ว่าเอ้ยมันจะไปหยุดที่ตรงไหนนะคะ อันนี้คือความเสี่ยงมากๆเลยนะคะ และสายที่ 4 คือสายสุดท้ายนะคะ สายที่ 3 นี้ว่านานแล้วเป็นวันเป็นสัปดาห์แล้วนะคะ สายที่ 4 นั่นก็คือ position trading ค่ะ พี่ๆท่านไหนนะคะที่เป็นสายนี้เนี่ยบอกเลยว่าอาจจะชอบตลาดหุ้นนะคะ แล้วก็อาจจะชอบการซื้อทองคำเก็บมากกว่านะคะทุกคน โบไม่แนะนำว่าให้อยู่ในตลาดแบบทองคำหรือตลาด Forex นะเพราะว่า มันนานเกินไปค่ะพี่ขาไหนจะค่า swap เอ่ยนะคะ ไหนจะค่าธรรมเนียมเอ่ยใดอีกนะคะ ก็ต้องเขาเรียกว่าต้องคัดสรรโบรกให้ดีเลยนะคะในการที่จะแบบ run เป็นเดือนเป็นปีแบบนี้นะ ซึ่งในลักษณะของการมองนะคะ มุมมองของเขาเนี่ยจะเป็นมุมมองที่ระยะยาวจัดนะคะเป็นมุมมองที่ระยะยาวจัดก็คือตั้งแต่เดือนยันปีเลย ถือไปเป็นเดือนถือไปเป็นปีเลยนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่เขาจะใช้ในการวิเคราะห์นั่นก็คือโครงสร้างใหญ่ของกราฟนั่นเองนะคะ อันนี้เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่มีทุนนะคะ แล้วก็เป็นเงินนอนนะคะทุกคนออก lot size น้อย แล้วก็เน้นเก็บระยะทางเอานะคะนี้จะเหมาะกับคนที่ใจเย็นนะคะ ค่อนข้างที่จะแบบว่าปล่อยเลยตามเลยได้เลยนะคะ feel ก็คล้ายๆกับการแบบถือหุ้นนะคะ การถือคริปโตพวกนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของการถือทองคำแท่งนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยโบไม่แนะนำนะทุกคนถ้าแบบจะมาแบบถือยาวๆเป็นเดือนเป็นปีกับตลาด Forex นะคะ โบแนะนำว่าถ้าจะถือยังไงก็คือไปตลาดหุ้นไปตลาดคริปโตดีกว่านะคะสำหรับตลาด Forex แล้วเนี่ยโบยังให้นิยามว่าเขาเนี่ยสามารถที่จะช่วยสร้าง cash flow แล้วก็เก็บกำไรระยะสั้นได้ดีกว่านั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ถ้าพี่ๆฟังมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย พี่ๆลองคอมเมนต์กันมานะคะ ว่าทั้งหมด 4 แบบนี้เนี่ยพี่ๆชอบแบบไหนกัน แล้วก็ตอนนี้เป็นแบบไหนกันอยู่นะคะ แล้วถ้าชอบคลิปแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้โบด้วยนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย